สวัสดีครับท่านผู้ชม อย่างที่หลายคนรู้นะครับ ว่าสุดสัปดาห์นี้ ทางเปโดซ่าจะลงทำการแข่งขันด้วยสิทธิ์ไวลด์การ์ดครับ วันนี้ผมเลยหยิบยกเอาที่โลเรนโซพูดถึงดานี่เปโดซ่ามาให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันครับ สำหรับพ่อใหญ่จิ๋วดานี่เปโดซ่าโคตร test rider ของ เค ที เอ็ม จะลงทำการแข่งขันด้วยสิทธิ์ไวลด์การ์ดสุดสัปดาห์นี้ครับ ในโปรแกรมการแข่งขัน MotoGP สนามที่ สี่ ที่สนามเคเลสประเทศสเปน หลังจากปีที่แล้ว ลงมากดทำเอานักบิดตัวหลักขวัญกระเจิงเลยครับ แถมเจ้าตัวยังมีโอกาสลุ้นโพเดียมอีกด้วยครับ แม้ว่าเปโดซ่าจะมีขนาดร่างกายที่เสียเปรียบ โดยเฉพาะกับ MotoGP ในยุคนี้ที่มีชุดแอโร่เยอะแยะมากมาย แต่มันก็ถูกชดเชยด้วยเทคนิคระดับพระเจ้าของเขา และฆอร์เก้ โลเรนโซ อดีตคู่แข่งในสนามยุคเดียวกัน ออกมายกย่องพรสวรรค์ของเปโดซ่าว่า คงไม่มีใครที่ตัวขนาดนี้ แต่ขับ MotoGP ได้แบบนี้ ชนะการแข่งขันและลุ้นแชมป์ในยุคของตัวเอง และผ่านมาอีกยุคยังลงไปลุ้นแถวหน้าได้ ขณะที่มุมมองของโลเรนโซยอมรับว่าคงเป็นไปไม่ได้ที่จะกลับมาขี่แล้วทำได้แบบนี้ เพราะร่างกายมันขาดการเชื่อมต่อกับความพร้อมไปนานแล้ว มาฟังคำจากปากของโลเรนโซบ้างครับ โลเรนโซได้พูดว่าปีที่แล้วดานี่ เปโดซ่าสร้างเซอร์ไพรส์เป็นอย่างมาก มันอาจจะไม่น่าประหลาดใจก็จริง เพราะรู้ถึงความสามารถและศักยภาพของเขาอยู่แล้ว มีไม่กี่คนที่จะมีเทคนิคขนาดนี้ ส่วนหนึ่งเพราะความสูงของเขากับข้อจำกัดนี้ มีเพียงเปโดซ่าเท่านั้นที่ทำได้แบบเขาทำ การชนะการแข่งขันมากมายและลุ้นแชมป์โลก เขาแสดงให้เห็นว่า เทคนิคความสามารถถมช่องว่างร่างกายที่เสียเปรียบได้ ดานี่ เปโดซ่าเกือบจะคว้าโพเดียมที่มิชาโน นี่เป็นการแข่งขันกับนักบิดยุคใหม่ นั่นแสดงให้เห็นว่าเขาเก่งกาจขนาดไหน และเวลาผ่านไปนักแข่งก็จะหลุดวงโคจร ดานี่อยู่ที่หนังภาคก่อน และเขายังเก่งกาจในภาคปัจจุบัน ในบทบาท test rider ของ เค ที เอ็ม เขาทำงานออกมาได้อย่างดีมาก และเป็นจุดที่เขามีความสุขด้วย สำหรับผม ผมคงไม่สามารถทำผลงานได้แบบเปโดซ่า คุณจำเป็นต้องอยู่ที่นั่นตลอดเวลา แม้ว่าจะไม่ได้ลงทำการแข่งขันทุกสนาม แต่คุณก็ต้องเชื่อมโยงกับโมเมนต์ มีการเตรียมความพร้อมร่างกาย สำหรับผมหลังห่างจากรถไปสี่ปี ผมคงไม่สามารถไปอยู่จุดนั้นได้ ไม่ได้หมายถึงแง่เทคนิคการขับ แต่หมายถึงร่างกายของผม ไม่ได้กลับมาอยู่ในจุดที่พร้อมอีกต่อไป ปฏิกิริยาตอบสนองอะไรต่างๆ มันผ่านไปหมดแล้ว นี่ก็เป็นคำกล่าวของฆอร์เก้ โลเรนโซที่กล่าวถึงเปโดซ่านะครับ เอาละครับท่านผู้ชมมารอลุ้นกันว่าสุดสัปดาห์นี้ที่เคเลสเปโดซ่าจะสร้างเซอร์ไพรส์อะไรอีกหรือไม่ และท่านผู้ชมลองทายกันเล่นๆเข้ามาว่าเปโดซ่านั้นสนามเคเลสที่จะถึงนี้ เขาจะจบอันดับที่เท่าไหร่ และสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ หากชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ